วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ มาลงยาแมลงหน่อยนะครับ ฟังเสียงเครื่องฉีด โหสุดยอดเลย เผื่อใครที่ไม่มีเครื่องฉีดเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เครื่องฉีดตัวนี้มันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับเนี่ย ตัวนี้ลงอิมิดานะครับอิมิดา 70% ตัวนี้เป็นปั๊ม3สูบ ตัวก๊อปนะครับ แต่แรงใช้ได้ใช้มา 3-4 ปีแล้วไม่พังครับ ตัวนี้ฉีดอิมิดานะครับ แล้วก็ บวกกับจุลธาตุนะครับ อาหารเสริมทางใบ ชนิดรวมธาตุนะครับ อิมิดาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยาที่ โอเคอยู่นะครับ สำหรับในเรื่องของการ กำจัดแมลงเนาะ พวกเพลี้ยจักจั่นนะครับ พวกเนี้ย ตัวดีเลยนะครับ อิมิดาก็ถือว่าโอเคนะครับ ลมมาด้วยนะครับ ฉีดยาทีไรลมมาตลอดเลย เนี่ยหัวยาเวลาฉีดพ่นยาเนี่ยครับต้องให้มันถึงยอดอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเพลี้ยจักจั่นเนี่ยมันจะอยู่ที่ยอดอ่อนส่วนเยอะนะครับ ยอดอ่อนส่วนเยอะ และก่อนที่เราจะฉีดยาพวกกำจัดพวกเพลี้ยจักจั่นพวกเนี้ย ก็สอยแขนงออกก่อนจะดีนะครับ เพราะว่าที่สวนก็เริ่มสอยแขนงออกไปแล้ว ไม่งั้นเวลาเราฉีดยามันจะวิ่งเข้าไปหลบในแขนง ถ้าเกิดเราสอยแขนงออกมันก็ไม่มีที่หลบแล้วนะครับ สอยแขนงตัดหญ้าให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะกำจัดพวกเพลี้ยพวกนี้ให้มันเบาบางที่สุดที่ เราจะทำได้ก็คือเอาให้มันคุ้มค่ายานะครับ เราลงยาแต่ละทีลงแรงแต่ละทีเนี่ยให้มันคุ้มนะครับ เนี่ยสังเกตดูที่พื้นนะครับ ก็จะกำจัดหญ้าให้เรียบร้อยนะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าให้เรียบร้อย พื้นสะอาดนะครับ ไม่มีที่หลบของพวกเพลี้ย แขนงด้านในนะครับ สอยออกให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราฉีดยาไปก็จะ ได้เต็มๆนะครับ เอาให้หยดลงพื้นเลย
อืมฮักตัวนี้เลือด นั่นฮัก
เห็นไหมเวลาพ่นยา
นั่นขานี่แหละนะนั่นนะขานี่แหละ
เอาให้มันแรงๆอย่างนี้เลยไม่ต้องกลัวใบอ่อนเสียหายนะครับอันที่จริงผมอยากได้แรงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ
นี่
หัวฉีดยาเนี่ยแล้วก็เครื่อง
เด็กหน่อยมาใส่ ไม่ดีให้เอาไม้ไว้อยู่มันหนักเออมันหนักไหม
แต่ตัวนี้มันไม่พังสักทีนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อใหม่สักที
ไหลลง ทำใหม่
ตอนนี้ก็เป็นการฟื้นต้นหลังที่ จากการตัดลูกนะครับ ฟื้นต้นแล้วก็เตรียมพร้อมทำใบชุดที่1นะครับ ปีนี้ตั้งใจจะเอาลูก ให้มันเร็วกว่าปกติเนาะ จะได้ผ่านวิกฤตเรื่องของหนาวเรื่องของแล้งไป ใบสีสวยนะครับเห็นไหม ใบสวยดีนะแต่ปีนี้อากาศค่อนข้างที่จะแล้งนะครับอากาศแล้งมากฝนน้อยด้วยนะครับฝนน้อยด้วย เหนื่อยหน่อยนะครับใครที่ทำสวนทุเรียนเหนื่อยหน่อย เดี๋ยวผมจะยืนดูฝั่งนี้ดูนะครับเวลาพ่นยา มันจะทะลุมาทางนี้เลยนะครับหัวพ่นยาเห็นไหมเป็นละออง อันนี้จริงหัวที่ผมใช้ประจำเนี่ยไม่ใช่หัวนี้นะครับอันนี้เป็นหัวสำรองหัวนั้นพังไปนะครับสั่งไปยังไม่ได้มาเลยตัวนั้นจะเป็นหัวเขาเรียกหัวเทอร์โบนะครับ หัวเทอร์โบตัวนั้นผมซื้อมาหัวหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาทฉีดดีมากนะครับฉีดดีกว่านี้เยอะเลย มันค่อนข้างที่จะพุ่งไกลแล้วก็แรงแต่เราต้องเร่งเครื่องหน่อยนะครับหัวนั้นอะต้องเร่งเครื่องแรงหน่อย เปลืองยาด้วยนะครับหัวนี้ประหยัดยาเร่งเครื่องเบาแต่ช้าเห็นไหมครับ มันพุ่งไม่ไกลแต่มันเป็นละอองดี นี่อัดขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นเลยนะครับ เวลาฉีดยากำจัดเพลี้ยพยายามนะครับพยายาม ฉีดเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ตรงไหนที่มันรกๆหน่อยนะมีใบเยอะๆหน่อยฉีดเข้าไป อย่างโซนนี้นะครับ สอยแขนงออกไม่ทันฝนจะมาก็เลยต้องรีบฉีดนะครับ จำเป็นนะครับเห็นไหมแขนงข้างในยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ฉีดเข้าไปข้างในด้วย นี่ อัดเข้าไปด้วยเลยนะครับ เวียนให้รอบต้นนะครับ ฉีดยาเพลี้ยเนี่ยต้องพยายามใจเย็นๆนะครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบให้เสร็จไป นะครับเอาให้ละเอียด นี่คือเทคนิคที่สวนผมนะเวลาฉีดยา นะครับไม่เร่งไม่รีบไม่เสร็จวันนี้พรุ่งนี้มาต่อ นะครับ แต่เอาให้ละเอียด ให้โดนทุกยอดโดนทุกใบนะครับเก็บทุกเม็ดเลย นี่ก็ฉีดแบ่งฉีดทีละครึ่งต้นนะครับฝั่งนู้นครึ่งต้นแล้วก็เดินเข้ามาซอยนี้อีกครึ่งต้นฝั่งนี้นะครับแล้วก็ตอนกลับขึ้นไปก็ฉีดแถวนี้อีกครึ่งต้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเห็นละอองยาไหมครับ เวลาฉีดต้องใส่หน้ากากให้ดีนะครับใส่หน้ากากให้ดี ไม่ใส่หน้ากากมีโอกาสเวียนหัวได้นะครับ เพราะยาที่ใช้นี่ก็ถือว่าเป็นยาที่เปอร์เซ็นต์สูงหน่อยนะครับอิมิดา 70% นะ กิโล 1,000 กว่าบาทแพงมากนะครับ ฉีดทีต้องให้คุ้ม แต่ถ้าเกิดท่านไหนมีแหล่งซื้อที่ถูกๆนะกระซิบผมหน่อยนะครับ กระซิบผมหน่อยโอ้ต้นนี้มี <laughs> ยังเหลือลูกอยู่เห็นไหมครับต้นนั้นอ่ะเนี่ยเหลือลูกอยู่ลูกหนึ่งน่าจะเป็น ลูกรุ่นสุดท้ายนะครับเนี่ยยังไม่ได้ตัดเลย เก็บไว้นะครับเก็บไว้แถม ใครจะเป็นผู้โชคดีเข้ามาทำงานในสวนแล้วหล่นตุ๊บนะครับก็กินได้เลยนะครับ ก็เหลืออยู่ต้นละลูกสองลูกเนี่ยก็หลายต้นอยู่นะครับหลายต้นอยู่ ทุเรียนรุ่น หลงนะครับรุ่นหลง ไม่ใช่พันหลงนะก็คือดอกหลงมานะครับ ดอกหลงมา โอเคครับวันนี้ก็พาเข้ามาดู เล็กๆน้อยๆนะครับ ในรอบฉีดยาพอดีหน่วยละอองอย่างนี้เลยอย่างกับพ่นยุงเลยนะครับเห็นไหม
ฟาโนโซน
นี่ ฮะ
ติวโคโนโซน
ต้องอย่างนี้นะครับนี่คือการฉีดยา ชาวสวนทุเรียนนะครับ อย่างนี้เลยนะครับใครที่ จะทำสวนทุเรียนก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นการเก็บใบที่ เอาให้มันได้ผลนะ โอเคครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีบไปทำฝนจะมาแล้วนะครับข้างหลังมืดมาแล้วนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ โอ้